เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่ สอง กันดีกว่าข้อ สอง แอบบอกว่ายากนะจ๊ะ ถ้าเป็นสำนวนแล้วหนูทำได้ถือว่าเก่งมากค่ะ ข้อ สอง dialogue two Tom and Peter speaking to each other. Tom said, "Are you going to phone Patricia again?" แกแกเตอร์ แกจะโทรหา Patricia อีกไหมวะ Peter ตอบว่าอะไรไม่รู้ พูดกลับว่า "I've left five messages for her and she's never replied." ฉันเว้ย ฉันเว้ย ส่งข้อความไป ห้า ข้อความไม่เคยตอบเลย ดังนั้นหนูคิดว่า Peter จะโทรหา Patricia อีกไหมคะ หนูคิดว่าโทรหรือไม่โทร ส่งข้อความไปไม่ตอบเลยก็คงไม่โทรล่ะ นี่คือที่เราเดาไม่โทร อันไหนดีคะที่น่าจะแปลว่าไม่โทรค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะสำหรับเด็กที่ไม่แน่ใจนะคะ พี่พิชชี่ขอแนะนำอย่างนี้ค่ะ ให้มาดูแต่ละ choice กันค่ะ ว่ามันต่างกันยังไง ตัวระหว่าง choice แรกค่ะ choice แรกคือคำว่า I haven't เงยหน้าค่ะ I haven't ตอบได้ไหมคะอันนี้ I haven't I haven't น่าจะแปลว่าอะไร ฉัน ฉันไม่ ฉันไม่ แปลว่าฉันไม่ ไม่อะไรเหรอพี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันไม่มีต่อ มันไม่มีต่อ เอ้า มันต้องมีต่อเหรอพี่ เด็กน้อยขา อันนี้คือ tense อะไรคะ verb to have จำเป็นต้องบวก verb ช่อง สาม ค่ะ มันเป็น present อะไรคะ present per อะไร per อะไร perfect verb to have บวก verb ช่อง สาม แต่ว่าความหมายอ่ะ มันจะอยู่ตรง verb ช่อง สาม ไง ใครเข้าใจพี่ เช่น I haven't done ยกตัวอย่างเช่น I haven't done แปลว่าอะไรดีคะ I haven't done ใครใครตอบได้ ฉันยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ย งั้นคำไหนแปลว่ายังไม่ได้ คำว่ายังไม่ได้คืออันไหนคะ I haven't ยังไม่ได้ คำว่าทำคือคำว่าอะไรคะ done ใครเข้าใจพี่ ดังนั้นเมื่อไม่มีตรงช่องสามเนี่ย เราแปลอะไรไม่ได้เลย ฉันยัง ฉันไม่ ไม่อะไรล่ะ ข้อหนึ่งจึงตอบไม่ได้ เพราะว่าคำตอบไม่สมบูรณ์ค่ะ ใครเข้าใจแล้วคะ จดค่ะ ตอบไม่ได้ เพราะว่าคำตอบไม่สมบูรณ์ค่ะ คำตอบไม่สมบูรณ์นะคะคำตอบไม่สมบูรณ์ จดไปนะคะคำตอบไม่สมบูรณ์ อันที่สองค่ะ เด็กๆคะที่สองคือ I bothered ข้อสองนะคะ I bothered เด็กคะมีใครมาเดากับพี่พีชี่ได้บ้างคะ มีใครมาเดากับพี่พีชี่ได้บ้างคะ apostrophe d มันย่อมาจากอะไรคะ apostrophe d ตัวนี้ เอ้ย เก่งมาก มี would ค่ะ มี would อย่างเดียวเหรอลูก มี should ก็ได้นะ หรือว่า had ก็ได้ค่ะ ถูกว่า ถูกว่า เงยหน้า ใครรู้บ้างว่าเด็กคะ อีกนิดนึงลูก would กับ should เนี่ย มันต้องบวกอะไรเสมอ would should shall will คุณคุณไหม will shall would should บวก verb อะไรนะ เก่งมาก infi เลยคะ infinitive เก่งจังเลยอะโรงเรียนนี้ infinitive คือ verb ไม่เลยคะ ไม่ผันค่ะ และอันเนี้ยมันใช่ verb ไม่ผันไหมตรง bothered มันใช่ verb ไม่ผันไหม ไม่ใช่ มันเป็น verb ช่องอะไรคะ ช่อง สาม ค่ะ ช่อง สาม ค่ะ ดังนั้นมันใช่ would กับ should ไหม ไม่ใช่ ดังนั้นมันต้องเป็นคำว่า had ค่ะ ใครตามทัน ตามทันไหมจดตามอย่างนี้เลยค่ะ จดตามอย่างนี้เลย แล้ว I bothered แปลว่าอะไร I bothered แปลว่าอะไร ขอพี่พีชี่พูดต่อนะคะ I bothered แปลว่าอะไร หนูต้องมารู้จักคำว่า bother ก่อนค่ะ bother เป็น verb of feeling ค่ะ ใครจำ verb of feeling ได้เรียนตอนม สาม verb of feeling มีกี่รูปคะ คนตอบสองแปลว่าจำได้ แต่ว่าหนูชอบลืมอันหนึ่งเพราะมันเป็นอันที่ไม่ค่อยออก เขาก็จะเลือกชอบลืมกัน สามรูป รูปแรก รูปแรกเป็น verb แท้ แปลว่าทำให้จุดๆ verb แท้ของประโยคนะคะ ผันตาม tense นะคะรูปที่สองค่ะ เป็น verb ing คุณคุณไหมใครคุ้นแล้วบ้าง verb ing ต้องมี verb to อะไรนำหน้านะ verb to be นำหน้า แปลว่าหน้าจุดๆ ใครเริ่มคุ้นแล้ว ใครเริ่มคุ้นแล้ว ตัวสุดท้ายเป็นอะไรนะ verb ที่เติม ed มี verb to be นำหน้า แปลว่าอะไรนะ รู้สึกจุดๆๆค่ะ นี่คือ verb of feeling ค่ะ จด โอเคนะคะ ใครบอกได้ ห้องนี้ใครบอกได้ bother แปลว่าอะไร bother เก่งมากเลยลูก เลิศเลิศแปลว่ารบกวน รบกวน นะคะ อันนี้จะเป็น verb แท้ผันตาม tense verb แท้จะผันตาม tense จดไว้นะคะ verb แท้จะผันตาม tense นะคะ แล้วข้อนี้ค่ะ I did bothered อันนี้มาจากคำว่า had I had bothered คำถามของพี่ซึ่งเป็นคำถามหลักเลย คือเด็กน้อยค่ะ อันนี้ผันตาม tense ไหม อันนี้ผันตาม tense ไหมสีชมพูเนี่ยผันตาม tense ไหม ตาม tense ไหม had บวก verb ช่องสามเนี่ยมี tense นี้ไหม had บวก verb ช่องสามมี tense นี้ไหม มี tense ไหนคะ had เนี่ยเป็นอดีตเป็นปัจจุบันหรือเป็นอนาคต H A D had เป็นอดีตเป็นปัจจุบันหรือเป็นอนาคต อดีตถูกไหมอดีตคือ present past หรือ future past เนาะแล้ว past อะไรที่มี verb to have บวก verb ช่องสาม past อะไรดี past per อะไรคะ perfect ถามว่าอันนี้ผันตาม tense ไหม ผันตาม tense ดังนั้นอันนี้แปลว่าทำให้ค่ะงั้น I had bothered แปลว่าฉันทำให้รำคาญ ฉันทำให้รำคาญ พี่แต่มัน ed นะทำไมเมื่อกี้พี่บอกแล้วกลับกรอกล่ะ พี่บอกมัน ed มันต้องแปลว่ารู้สึกสิ แตกต่างกันตรงไหนคะ ถ้า ed แปลว่ารู้สึกต้องแตกต่างกันยังไง ถ้าต้องแปลว่ารู้สึกต้องต้องเป็นยังไง มันต้องมีอะไรนำหน้า เร็ว มันต้องเป็น verb to be นำหน้า แต่อันนี้เป็น verb to be ไหม ไม่ใช่ เริ่มเข้าใจยัง เริ่มเข้าใจยังนะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันถูกทำให้ฉันรู้สึกรำคาญ จะต้องเขียนว่าฉันรู้สึกรำคาญนะคะ ฉันรู้สึกรำคาญ ต้องพูดว่า I am bo อะไรคะ bothered อย่างเงี้ย เก็ตยัง แตกต่างนะ นะคะ ฉันทำให้รำคาญ ข้อที่สองเด็กๆคะหมดแล้วเร็ว ก็ตอบไม่ได้ เพราะอะไรคะ เฮ้ยแก แกจะโทรหาแพทริเซียไหมอ่ะ ฉันทำให้รำคาญ ทำให้ใครรำคาญนะหนูเข้าใจปะตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ เพราะไม่มีกรรมค่ะ ตอบไม่ได้ เพราะ เพราะไม่มีกรรม ประโยคไม่สมบูรณ์เหมือนกันค่ะ ประโยคไม่สมบูรณ์ คือมันจะละเอียดอย่างเงี้ยไม่กี่ข้อหรอก เพราะว่าอันเนี้ยเป็นข้อสอบที่เขาออกยาก พี่เลยต้องอธิบายละเอียดนะคะ ข้ออื่นจะไม่ละเอียดขนาดนี้นะคะ ต่อนะ ต่อนะ ขออีกนิดลูกอีกนิดนึง ข้อต่อไปข้อสาม she doesn't want to อุ๊ย อันนี้คืออะไร ทุกคนเงยหน้า เทคนิคแรกมาแล้ว เทคนิคแรกมาแล้วค่ะ เทคนิค conver หนึ่งค่ะ เทคนิค conver หนึ่ง conver หนึ่ง ถาม you ตอบ I ค่ะ จำไว้เลย ใช้ได้ยันแก่ ถาม you ตอบ I ค่ะ ถาม you ตอบ I ค่ะ และข้อนี้แน่นอนค่ะ Are you going to phone Patricia again? ถาม you ต้องตอบ I ตอนนี้เหลือข้อไหนบ้างที่เราจะตอบได้ ตอนนี้เหลือข้อ สาม สี่ ห้า ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง พี่ตัดทิ้งแล้วยังจำได้ไหม หนูเหลือ สาม สี่ ห้า อันไหนเป็น I บ้างคะ อันไหนเป็น I บ้างคะ ข้อ ห้า ตอบข้อ ห้า ค่ะ เห็นป่ะ เทคนิคต้องมานะคะ เทคนิคต้องมา ถาม you ตอบ I นะคะ ตอบ she ได้ไหม ไม่ได้ ถาม she ต้องถาม she ถึงตอบ she นะคะ ถาม her ถาม she ตอบ she ตอบ it ก็ไม่ได้ค่ะ เข้าใจยัง เข้าใจยัง I can't be bothered เป็นสำนวนค่ะลูกจดค่ะ I can't be bothered แปลว่าไม่อยากทำ ไม่อยากทำแล้ว ไม่อยากทำแล้ว I can't be bothered ฉันไม่อยากทำแล้ว โอเคป่ะ It's really no bothered อันนี้แปลว่าไม่เป็นการรบกวนเลย ไม่เป็นการรบกวนเลยนะคะ ไม่เป็นการรบกวนเลย